สวัสดีสมาชิกครับ มีรถใช้งานสวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย ตัวนี้เลยครับกับ Honda City นะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ คันนี้สวยๆครับ ผ่อน สามพันเจ็ดร้อย โดยประมาณ ผ่อน หก ปีนะครับ มือเดียวป้ายแดง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรีครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย ใครเครดิตดีอยากได้รถใช้งานก็ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ ผ่อนประมาณนี้นะครับ ไม่เกิน สี่พัน ผ่อนได้ หก ปี หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้า ภายในเบาะหนังสภาพโดยรวมสวยแจ่มเลยครับ นี่เลยครับ ชมได้เช็คได้ ทดลองขับได้เลยครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เป็นเครื่องพันห้านะครับ กินน้ำมันไม่แรงไม่แพงนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายๆ คันนี้สวยๆ เกรด A เลยครับ เอาไปเลยครับ สาม เอ รถสวยนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ สีสวยสภาพงามภายในงามเช็คศูนย์ดูแลศูนย์ ไมล์แท้ สองแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ กับ Honda City หนึ่งจุดห้า Auto ตัว V ปี สองพันสิบสอง จดปี สองพันสิบสาม นะครับ รถบ้านแท้นะครับ มือเดียวป้ายแดง รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ มาชมได้มาเช็คทดลองขับได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกกับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ อำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอด ขับได้สบายใจขับไปเลยครับ ขับทั่วไทย ดูแลก็ง่ายนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะครับ รถโดยรวมได้สวยได้สภาพกับราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกใจรีบพิจารณา โทรสอบถามมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ก็มีจัดส่งให้ถึงบ้านนะครับ เครดิตดีจะจัดไฟแนนซ์ก็ จัดให้ได้ครับ ไปจัดที่บ้านให้ครับ หรือที่ลูกค้าสะดวกนัดกันนะครับ โดยรวมก็สวยสภาพนี้นะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็กครับ รถโดยรวมได้สวย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์ก็แท้ สภาพก็ดี ราคาก็งาม ขึ้นอยู่กับความพร้อมนะครับ แบบนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Honda City นะครับ หาข้อมูลทั่วไปได้ครับ รุ่นนี้เป็นที่รู้กันเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ รถ Honda ก็ดูแลง่ายครับ อะไหล่เยอะ มีทั้งแท้เทียบเทียม จะซ่อมจะดูแลเกรดไหนก็ได้นะครับ สำหรับอนาคตในการซ่อมบำรุงดูแล ตอนนี้รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ แล้วก็สวยด้วยครับ สีสันก็จะออกแบบนี้นะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ สีแดงออกเลือดหมูประมาณนั้นนะครับ ก็ชมเช็คทดลองขับนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ ไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยชน รถไม่เคยแก๊สครับ รถมือเดียวป้ายแดงด้วยครับ สภาพดีๆ ฝากให้กับสมาชิกที่หารถใช้งานด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ จะยังคังคงครับคงหารถสวยๆมาฝากกับสมาชิกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ ตอนนี้ท่านยังไม่ซื้อนะครับ อนาคตท่านจะซื้อ ก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เราคัดรถสวยๆมาฝากจริงๆครับ